เชียงราย จังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีวิถีชีวิตหลากหลาย เต็มไปด้วยดอยสูงสลับซับซ้อน และชนเผ่าที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเสมอมา โครงการพัฒนาดอยตุงของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีหลายที่ให้ไปแวะชม รวมทั้งพระธาตุดอยตุง พระตำหนักดอยตุง และสวนแม่ฟ้าหลวง ที่มีดอกไม้งามหมุนเวียนมาโชว์โฉมทั้งปี สำหรับแฟนๆ ดอกซากุระเมืองไทย หรือนางพญาเสือโคร่ง ก็ต้องรอฤดูหนาว และไปชมซากุระบานสีชมพูหวาน บนดอยแม่สลอง ที่มีไร่ชางดงามให้ดูทั้งปี เลือกซื้อและชิมชาได้ตลอดเวลา อีกที่เที่ยวหนึ่งที่ไม่น่าพลาด คือวัดร่องขุ่น พุทธสถานที่ออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ พระอุโบสถสีขาว โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ทางศิลปะ และสถาปัตยกรรมที่วิจิตรอลังการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอชวนทุกท่านไปทำความรู้จักกับเชียงราย ที่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ อีกมากมาย ให้ได้ท่องเที่ยวกันอย่างเพลิดเพลิน